นี้ว่าเป็นที่พึ่ง โดยถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำทางชีวิต เป็นแรงบันดาลใจ ถือเอาพระธรรมเป็นแนวทางปฏิบัติ เปรียบเสมือนแผนที่เดินทาง ถือเอาพระสงฆ์เป็นผู้ชี้ทางธรรม เปรียบเสมือนที่ปรึกษา แนะนำทางปฏิบัติที่ถูกต้อง การเข้าถึงพระรัตนตรัยนั้น ถ้าเรามีประการหนึ่ง ก็มีครบทั้งสามประการ ถ้าขาดไปประการใดประการหนึ่ง ก็ขาดไปทั้งสามประการ ด้วยว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามประการนี้เกี่ยวเนื่องกัน เหมือนไม้สามอันที่พิงกันไว้ อาศัยซึ่งกันและกัน จึงตั้งอยู่ได้ ถ้าเอาไม้อันใดอันหนึ่งออก อีกสองอันที่เหลือก็ล้มไปด้วย ดังนั้นรัตนะทั้งสามประการจึงเกี่ยวเนื่องกัน ยกตัวอย่างเช่นว่า เรามีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจของเรา พุทธะนั้นหมายความว่าความสงบ สว่าง สะอาด บริสุทธิ์ เมื่อเรามีพุทธะอยู่ในใจ ก็เท่ากับว่าเรานั้นมีธรรมะอยู่ในใจด้วย เพราะความสงบ สว่าง สะอาด บริสุทธิ์นั้น ก็คือคุณสมบัติของธรรมะนั่นเอง เมื่อเรามีพุทธะกับธรรมะอยู่ในใจแล้ว ก็จะมีสังฆะรวมอยู่ด้วย เพราะถ้าเมื่อใดขณะใดที่เราปฏิบัติธรรม นั่นก็คือพระสงฆ์ เพราะคำว่าสังฆะโดยเนื้อแท้ ก็คือการปฏิบัตินั่นเอง และผลอันเกิดจากการปฏิบัติธรรมนั้น ก็เรียกได้ว่าพุทธะดังนี้ เช่นว่าถ้าเราถือศีล การถือศีลก็เหมือนกับว่าเรามีพระสงฆ์อยู่ในตัวของเรา ข้อที่เรานำมาปฏิบัติก็คือพระธรรม แล้วความสุขความสงบที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมนั้น ก็คือพุทธะนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรม พระสงฆ์ก็ไม่มี พระธรรมก็ไม่มี พระพุทธก็ไม่มี และบุคคลใดที่ไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจ บุคคลนั้นจิตใจจะตกต่ำได้ง่าย ดังนั้นจึงมีคำกล่าวว่า บุคคลใดมีแก้วสามดวงนี้อยู่ในใจ บุคคลนั้นจะไม่ตกอบายดังนี้